สวัสดีครับช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วครับ นี่แหละครับแม่ยางบ่ได้น้องยางบ่ทันได้เด้อครับน้องกะจันรถเล่นได้เป็นจั่งใด เอาออกมาขี่ข้างนอกให้ เอฟ ซี เบิ่งให้เร็วตาเร็ว ตาถอยออกมาขี่ข้างนอก เอฟ ซี เบิ่งให้เร็ว ถอยมาขี่ข้างนอกเอา
เออครับโอ้ยลูกข่อยสวัสดี ครับ ไปขี่ไปเลย น้องบ่ได้ขี่ซ้ำน้องน้องห่าง ขี่ไปขี่ไปพุ่นเลย
ไปขี่ให้เบิ่งดูไปจันไปเลยไป
ไปเออ
ไปไปไป เอ่อ ยางบ่ทันได้เด้อครับนี่แฮงจันรถได้อยู่
เข้าก่อน
หันหน้ามาหันหน้ามาเร็ว หันหน้ามาเร็ว เอ้าบ่ให้หวัดดี นี่ครับพวกน่ะจันได้เร็วเฮ้ยแชทตามน้อง แชทแชทนี่ตามน้องล่ม มามามาจันขึ้นมา จันขึ้นมาเร็ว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 พวน ว้าแรงแรง ขี่ได้เร็วคือเก่า ไข่สองคนไข่จังน้อยเหรอครับไข่ยังน้อยในซอยนี่ไข่หมดเลยครับ นี่ครับผมก็บ่เอายาวนะครับคลิปนี้เอาจักสองนาที นะ ไป คลิปนี้ไปก่อนครับฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณานะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับ ขอบคุณครับพามาเล่นในบ้านนะครับเอารถหน่อยเขามาให้จันนำ
พ่อเขากิน